โอ๊ย ทั้งเงินสดเอกสารเครื่องเพชรสมุดบัญชีไม่มีอะไรเลยอะ ป้าเอาเก็บไปไว้ที่ไหนเนี่ย ว่า
นี่ ไปอยู่ตั้งหลายวันละ ยังไม่เห็นมีเงินโอนมาให้ฉันสักก้อนเลย
ฉันก็พยายามอยู่นี่ไง
มันไม่ต้องใช้ความพยายาม เฮ้ยอย่าลืมนะว่า เธอเป็นเมียไอ้หมอปลาแค่ขอมันก็ให้แล้ว
ถ้าฉันขอหมอปลาก็ต้องสงสัยป่ะ ฉันกำลังหาพวกเครื่องเพชรไปขายอยู่นี่ไง
เออ จะทำอะไรก็รีบทำ อย่าให้ฉันต้องไปคุมนะ
ไม่ต้องมา ฉันจัดการเองได้
ผมดีใจมากเลยนะที่ระดาอยากเจอผมอะ ก่อนหน้าที่คุณจะหายไป คุณไม่เคยยอมมาเจอผม2 ต่อ 2เลย
เวลา5 ปีมันเปลี่ยนอะไรได้เยอะนะคะ
แต่เวลา5 ปี ไม่เคยเปลี่ยนใจผมได้เลยนะครับ
ระดาเห็นค่ะ ระดาขอแทนตัวเองว่าพิมพ์นะคะ พอดีว่าตอนที่ระดาจำอะไรไม่ได้ คนที่ช่วยไว้เขาเรียกว่าพิมพ์นะคะ ก็เลยคุ้นชื่อพิมพ์มากกว่า
ไม่ว่าคุณจะคือพิมพ์หรือว่าระดา ผมก็ยังรักคุณไม่เคยเปลี่ยน พิมพ์ เลิกกับหมอปลา แล้วมาแต่งงานกับผมนะ ผม พร้อมจะดูแลคุณทุกอย่าง ไอ้หมอปลา มันไม่รักคุณแล้วมันเลยไปแต่งงานใหม่ไง
พิมพ์เพิ่งกลับมา ขอเวลาพิมพ์อยู่กับลูกก่อนนะคะ เรื่องแบบนี้ถ้ามันจะตัดกันปุบปับ พิมพ์กลัวว่าลูกพิมพ์จะรับไม่ไหว
มันหมายความว่า พิมพ์ไม่ได้รักหมอปลาแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเคลียร์เรื่องลูกได้ก็จะเลิกใช่ไหม
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะจรัญ พิมพ์ขอเวลาหน่อยนะคะ พิมพ์คงต้องค่อยๆถอยออกมานะคะ
นี่ ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
ค่ะ พิมอยากจะขอความช่วยเหลือจากจรัญนะคะ พอดีว่า พิมหาสมุดบัญชีไม่เจอ แล้วมีความจำเป็นต้องใช้เงินต้องจัดการเรื่องต่างๆ พิมอยากจะขอยืมคุณก่อนได้ไหมคะ
ไม่มีปัญหาเลยพิมพ์อยากได้อะไรพิมพ์บอกผมเลย
พิมยังไม่ได้เปิดบัญชีใหม่ค่ะ คุณคงต้องโอนไปที่บัญชีลูกพี่ลูกน้องของพิมก่อน เดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องให้พิมเองค่ะ
ได้เลยครับแล้วพิมพ์ต้องการเท่าไหร่ครับ
ขอแค่500,000ได้ไหมคะ
พิมพ์ ส่งเลขบัญชีมาเลยครับ
ขอบคุณนะคะ คุณดีกับพิมพ์จริงๆ ไว้พิมพ์จัดการเรื่องเงินได้เมื่อไหร่พิมพ์จะรีบคืนให้นะคะ
ไม่ต้องคืนครับ ผมเต็มใจให้พิมพ์ ผมไม่ใช่จรัญกระจอกคนเก่าแล้ว ผมคือจรัญ ที่พร้อมดูแลพิมพ์ทุกอย่าง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ